สบายดี
สวัสดีครับ
มินตราสาวลูกติดจ้า
พ่อใหญ่สำลิดปูกับหลานหน่อย
มื้อนี้
มื้อนี้มาเฮ็ดกับข้าวสู่มินตากินนะครับ อาหารเมนูพิเศษครับมื้อนี้ อาหาร
เมนูหอย
มื้อนี้หอยครับ หอย
หอยบ่
หอยหอยนะครับ นี่หอยอ่ากิโลหนึ่งเนาะครับซื้อมากิโลหนึ่งอ่ะบ่ต้องบอกราคาหรอกเนาะแพงอยู่นะครับ
แม่นแพงอยู่ดอก
สองร้อยขึ้นเนาะ ได้เท่านี้ล่ะหนึ่งหนึ่งกิโลเอามาต้ม แล้วก็จะแบ่งเป็นสองเมนู แต่ว่าจะเฮ็ดอันนี้จะเฮ็ดเมนูเดียวคือเมนูก้อย อันนี้อาจจะเอาไว้แต่ผัดเนาะ
แม่น แม่น
ให้มิอ่าให้มินตาโชว์ฝีมือมาครับ ผมจะก้อยหอยสู่มินตากิน
มินตาเป็นคนจัดเรียบร้อยให้พ่อใหญ่เป็นคนปรุง
อ่ะมาปรุงกันเลยอ่ะ เมนูก้อยหอยเดี๋ยว หอยเนี่ยคงจะพอกินเอาก้อยแต่แค่พอกินเนาะใส่หอยนะครับ จะใส่พริก พริกนี่เผ็ดเผ็ดหลายนะครับพริกเผ็ดหลายจะบ่ใส่หลาย เพราะมันมีสีสัน หมดพริกก่อน ใส่ น้ำปลา นิดหน่อยนะครับ เอาทำนี้ก่อน น้ำปลาร้า ก้อยหอยใส่น้ำปลาร้านะครับผม อู้อ่ะ อ่ะ
ตกใจมายัง
ว่ามันจะล้น <laughs> อ่ะ ของเข้มเขาซ้ำอีกก่อนอืมลืมแป้งนัว ขาดไม่ได้นะครับ แป้งนัว
ลืมแป้งนัว
แล้วก็ พริก พริกสด สีสัน นะครับ มาคนกันก่อน ชิมรสชาติก่อนครับ
นัวนัวเผ็ดเผ็ดเด้อ
อืมเริ่มใส่มะนาว น้ำหน่อยตัวนี้ อีกหน่อยนึง ขอเพิ่มพริกนิดหน่อยนึง เพิ่มน้ำปลานิดนึงครับ พอ ยังบ่ทันใส่หอมกับใส่ข้าวคั่วนะครับว่า อันนั้นคือคนแล้วก็คือเอาเลย ชิมอีกก่อน
เบอร์นี้
โอเคครับ
ผู้ใดอยากซื้อ ผู้ใดอยากซื้อเลขลาว ผู้ใดอยากซื้อเลขลาว เลขอยู่ตรงที่ขี้โพพ่อใหญ่เด้อ
เฮ้อ ห่วยเอียงนี่ หนึ่งเก้าสองแปด
พอดีเลขหอยแปดสอง
เลขหอยแปดสองป่ะ
แม่น
เอามื่อนี้กินหอยก็เลยถือเลขหอย
แม่น เลขลาวเด้อมื้อนี้
ปาดตัว
มื้อนั้นก็ออกเป๊ะเลย
เป๊ะ
สามตัว
ตรงเล่นป่ะ
แม่น เลขที่อยู่ขี้โพของพ่อใหญ่หั้น
โอ้ใส่ใส่เสื้อตัวนี้ออกเล่นป่ะ
แม่น
โอ้มือนั่นก็ใส่เสื้อตัวนี้เนาะออกตัวนี้เลย
แม่น เก้าแปดสอง สามตัวตรงๆมื้อนั้น
อืมโอ้โหเรียบร้อยครับพี่น้อง
มาเบิ่ง
อ่าเอาเบิ่งหน้าตา
ฝีมือ
เบิ่งดูก้อยเบิ่ง
ป๊าดโถ
ก้อยหอย
น้ำลายออก
อือหือโอ้ใส่จานเก่ามานี่ละ
ใส่จานเก่าบ่
อันนี้อ่าก้อยหอยเชอรี่สีทองนะครับ ที่ไปซื้อมาจากการฟาร์มของสาวลาวของสาวแก้วนะครับ
สาวลาว สาวสะหวันนะเขต
มันนิ่มมากนะครับอ่าหมักหอยเนี่ยมันมันจะมีความพิเศษจากที่เข้าไปเก็บน้ำห้วยหนองคลองบึงนะครับซุ่มนั้นมันจะหยาบ
ต่างกัน
ที่บักหอยเชอรี่เก็บกัดกินเขาหยาบนะครับอันนี้นุ่มมากนุ่มมากกว่าเนื้อวัวนะครับผมในจานนี้ยกให้เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมมามากินข้าวน้ำกันบ้านี่
มาแล้ว
มาแล้วครับเรียบร้อยมากินข้าวน้ำกัน
อาหารเช้า เนาะ
อาหารเช้ากับเมนู
หอย
หอย
<laughs>
<laughs> ครับพี่น้องหอยหอยเชอรี่สีทอง
ก้อยหอย
หอยเลี้ยงนะครับ
แม่น
จานนี้ขอยกให้เป็นประมาณร้อยห้าสิบบาทเนาะผักจากสวนของเฮาล้วนๆโอ้ยเงี้ยๆฮะ
เฮีย
ล้วนๆเลยครับแล้วก็หมักบวบมังเหี่ยว
มักบวบมักเหี่ยว โอ้ยแซ่บ
มาจิ้มแจ่วอีกนี่ครับ
แซ่บก่อ
อืมจำแจ่ว
มา กินข้าวเด้อพี่น้อง
มื้อนี้พ่อใหญ่โชว์ฝีมือสู่มินตากินนะครับมินตาเป็นกำลังใจมื้อนี้รับเตรียมเครื่องอืมบวบหวานดีมั้ยจะได้เฮาบ่มีพื้นที่ปลูกนะ
แม่น
ถ้ามีพื้นที่ปลูกทั้งเบิดนี่คือจังสิคักอืมเดี๋ยวจะมาชิมหัวหอยมินเอาลองเบิ่ง
มาพี่น้องกินข้าว
ลองชิมเบิ่งแล้วก็เบิ่งยำเบิ่งรสชาตินำเบิ่งความนิ่มความหนังของมัน
นุ่มนิ่มแซ่บ มินตราก็เอามาเลี้ยงเบิ่ง บ่เคยเลี้ยง
เลี้ยงแล้วนะครับของเฮาลงบ่อเรียบร้อย
แซ่บเนาะ ยังเหลืออีก เราเอามาก้อยก็ได้ คันบ่ผัดน่ะ <laughs>
เหลือเหลืออีกหลายหลายกว่านี้อยู่นะครับ ที่จงไว้
ส่ำนี้เนาะ
ว่าจะผัดแล้วก็เบิ่งกันปลามินตาอยากจะผัดหรืออยากจะก้อย
งาม
มันนุ่มกว่าเนื้อนะครับ พี่น้อง
นุ่ม
นุ่มกว่า
แม่น ถ้าผู้ใดเคยกินหอยเชอรี่นี่นุ่ม รู้รสชาติเลย
เพราะว่าหอยหอยธรรมชาติหรือว่าหอยน้ำหอยเนี่ยเราเคยกินแล้วเนาะมันมันหยาบ
งาม
มันจะหยาบ
อืม
เรียกประมาณบ่เกินสองเดือนนะครับหอยของเฮาก็สิได้เอามากินเอง
อืม
สุดยอดมามานี่ลุยเป็นทางการแล้วครับรู้ว่าแซ่บเดี๋ยวจะให้พี่น้องลองเบิ่งนะครับ พี่น้องมันจะอ่าราคามันจะสูงเนี่ย
แม่น
นะครับ ราคามันสูงอากาศเนี่ยผักลิ้นปีเมื่อวานน้าปลูกยังไงผักกระแยง
ปลูกผักกะแยง ปลูกมะเขือมะพริก
มะเขือ มะพริก มะพริกจินดามะพริกเกลือเนาะ
แม่น ถ้าพื้นที่กว้างอยากปลูกหมากบวบหมาก
หมักบวบหมักอื้อหมักแตง
แม่น
หมักแตงไทยนะแตงก็นั่นแตงไร่เนาะ
เนาะ แม่น เราบ่มีพื้นที่นะ คือบ้านของสาวแก้วเนาะ โอ้
โอ้ดินดินเป็นกระงาม
แม่น
มีมีสระน้ำใหญ่พร้อมเนาะเหมาะเหมาะกับการเฮ็ดเกษตร
กว้าง กินกับข้าวเจ้า
ถ้าเข้ากันคักอีหลีมันข้าวเหนียวคุยแล้วครับข้าวเจ้ากับบ่ผิดนะครับผมบ่ผิด
กินได้คือเก่า
ได้เหมือนเดิม
อิ่มคือเก่า
เป็นไง ตัวสุดยอดนะ
อืม
เป็นเพื่อนว่า ของแปลกใหม่สำหรับเจ้าคือกันเนาะ
แม่นแล้ว
ข้อยก็เพิ่งเนี่ยครั้งแรกที่ว่าตั้งใจกินหอยเชอรี่สีทองนะครับ บ่ผิดหวัง ในความแซ่บของหัวหอย แล้วก็ เป็นแรงบันดาลใจที่จะเฮ็ดให้เราตั้งใจที่จะเลี้ยงเขาดูแลเขา
เฮ็ดได้หลายเมนูน่ะหอย เอามาต้ม เฮ็ดแจ่วน้ำจิ้มซีฟูดจ้ำโอ้ยแซ่บอันนั้นก็แซ่บ
อืม ต้มแล้วต้มใส่น้ำปลาแดกหน่อยนึงใส่ตะไคร้ใส่หยังหอมๆใส่ใบมะกรูดหอมๆ
อ่า อ่า
แล้วบัดเฮาอะ เฮาจะต้มต้มพอปากมันอ้านะครับ
อ่า
ฝามันพอฝามันกิมได้น่ะหอยนะครับต้มโดนมันก็จะเปื่อยมันจะจะหยาบ
หยาบ
มันก็จะจ่อย พอดีฝามันเปิดกิมได้เอาเลยนะครับ ตำบักหุ่ง ใส่มะกอกแซ่บๆมากิมบุ้ยคุยตำบักหุ่งโอ้ย หรือว่าจะกิ้มเป็นหัวจังซี่ตำใส่บักหุ่งก็ได้นะครับผม เฮ็ดได้หลายอย่างเลยตำหัวหอยเนี่ย
อืม ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ด
น้ำจิ้มซีฟู้ดกินก็แซ่บ
เอามาย่าง
ย่างก็แซ่บกี้เรียกว่ากี้หอย
ย่าง แม่นจี่หอย
กี้หอยเฮาก็มา มาลวกจักหน่อยนะครับเอามามาลวกมาลวกให้มัน
อืม
ให้มันกิ้มออกจากโตมันได้เนาะ
แม่น
บาดนี้เฮาก็มา เลือกตั้งแต่หัวมัน เอ่อกระเทียมพริกไทยเข้าไปเหยียบนัวๆเสียบไม้เสียบไม้กี <laughs>
เพิ่นบอกว่าถ้าเราเลี้ยง ใส่น้ำประปา
มันจะขาว
มันจะขาวเป็นสีทอง เนาะ
แต่ว่ามันความเจริญเติบโตของ เจริญเติบโตของหอยมันจะต่างกันเพราะว่าน้ำประปามันมีคลอรีน
แม่น อ๋อ
แต่ว่าจะน้ำธรรมชาติก็คือเป็นน้ำ น้ำสางน้ำสาถ้าได้น้ำสางน้ำสาน้ำห้วย จะดีมากสำหรับการเลี้ยงแต่ว่าของเฮาก็ คงจะ บ่บ่ได้ดีส่ำเขาเจ้านะครับเพราะว่าของเฮาคงจะเป็นน้ำประปา
แม่น
ถ้าน้ำสางมันก็เป็นอ่าเป็นน้ำค่ำ
น้ำคำ
เหลืองนะครับ
เป็นขี้มิ้นขี้เมี่ยง
เป็นขี้เมียง หอยบางห้ำแต่ว่าหัวมันก็คงจะ แซ่บคือเก่า
นิ่มๆนุ่มๆ
<laughs> เรียบร้อยแล้วมินตาหิวข้าวบ่มื้อนี้ <laughs> อืมยังเหลือหลายนะเขาเบิดก้อนหอยบัดนี้
อืม
ธรรมดาเพิ่นได้ว่ากินหอยเขาย่างกินหนังเขาเบิดเนาะมื้อนี้เขาเบิดก้อนหอยเอาแม่ตื้มแม่
บ่อิ่มแล้ว
นี่แต่น่าแซ่บๆครับมื้อนี้เอา
อืม
เอาเจอกันคลิปต่อไปเนาะ
แม่น
เอาความแซ่บความนัวมาฝากนะครับมื้อนี้มื้อเช้านี้
แม่นหอยเชอรี่
หอยเชอรี่สีทองนะครับเมียสาวลาวกับผัวไทยคือเก่านะครับความรักต่างรักต่างวัยไทยลาว
หากันสิบปี
เฮ็ดกับข้าวสู่กันกินคือเก่าเนาะ <laughs>
อืมเอ้าคลิปนี้ก็คงไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะถ้าเบิ่งคลิปต่อไปว่ามินตากับพ่อใหญ่จะถ่ายอิหยังมาสู่พี่น้องเบิ่งเนาะเอ้าคลิปนี้ก็คงลาไปก่อน
ครับไปแล้ว
สบายดี
สวัสดีครับ